สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นนะวันนี้ผมจะมาทำคลิปบ้าพลังอีกแล้วนะแต่บ้าพลัง อี พี นี้คือบ้าพลังปล้ำแบบนักมวยครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมาท้าทีมงาน My Mate ใครสามารถเอาผมล้มลงพื้นได้เพราะว่าผมเคยทำกับพี่ยงกับพี่วิทย์ไปแล้วนะ เห็นไหมครับผมเคยทำกับนักกล้ามแล้วเลยวันนี้ผมจะมาท้านะใครที่เอาชนะผมได้หรือว่าใครที่ล้มได้มีรางวัลพิเศษท้ายคลิปนะครับแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์กับผมด้วยนะป่ะอย่าไปดูนะครับว่าใครเป็นคนแรกให้เกียรติพี่เท้าเลยคนแรกเลยเคยเห็นนักมวยเขาปล้ำกันไหม
บานานา บานานา
แต่งตัวตัวนาทีนี้มาเนี่ยอันนี้ผมจะมาบ้าพลังบ้าพลังแบบนักมวยปล้ำ
ครับผม
ถ้าเกิดพี่เช้าสามารถเอาผมล้มได้ก็เดี๋ยวมีรางวัลพิเศษ
เฮ้ย
รางวัลพิเศษ
ได้ตังค์อีกแล้ว
ไม่ได้ตังค์อันนี้ดีกว่าได้ตังค์อีก
ไม่ได้ตังค์ เฮ้ย
อ่าแต่ต้องเอาชนะนะ
โหเรื่องอะไรจะเป็นชนะมึงนะ
มามามาโอเคมา
เอ้ย โอ้ยคอมันแข็ง
ไปแล้ว
โอ้ย
มาดิมาดิปวดคอปวดคอปวดคอเอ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 าบอกมาอย่าตู้ไม่ได้
เอ้ยอะไรวะ ได้แล้วได้วงไหน
ตีได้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  เอาเร็วแข่งกันเร็ว
ได้ลูกค้ำไหม
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
ตี ตี ยอมไหม
โอ้หมดแล้ว โอ้หมดแรงแล้ว
โอเคพี่ทำไม่ผ่านไม่ผ่าน แต่แกตัวน้อยให้แกเล่นเป็นคนแรกไงอายุเยอะแล้วโอเคขอบคุณครับพี่ยับขอบคุณครับขอบคุณครับคนต่อไปไอ้เพียวนี่ไอ้เพียวน้ำหนักลดแล้วดูกางเกงน้ำหนักลดแล้วน้ำหนักลดหรือมึงซื้อกางเกงตัวใหญ่ ซื้อเผื่ออนาคต
ล็อกคอมันลงล็อกคอมันลง วงในเดียววงในเดียว เอาผมไม่โดนเดียวผมไม่โดน
ไม่ได้แดกกูหรอกได้ได้
ไอ้คอมันเดียวไอ้คอมัน
อะไรปล่อยนะมวยเขาไม่ได้นอน อันนี้ไม่ได้นะคือรวมด้วยกันมา
อะไรเนี่ย
ใครขึ้นมา ไม่ไหวยอมได้นะ
ไม่ยอม
อ่าได้
โอ้โหไอ้เหี้ย มึงรัดจะกัดกูตายเลยอ่ะ
ยอมได้ไม่ยอมไม่ยอมใช่ไหมไม่ยอมใช่ไหมยอมไม่ยอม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 ไม่ยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมเดี๋ยวเอาให้หายใจก่อนให้หายใจก่อนยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมยอมยอมไป
อ่ายอมมา
เหนื่อยยิ่งหายเลยไอ้เหี้ย
คนที่สองพลาดไปครับผมยังไม่มีใครรอดเนื้อมือผมได้คนที่สามครับคือไอ้บอลหนุ่มนะหนุ่มที่สุดในช่องหนุ่มที่สุดในช่องตอนนี้มา
โอ้โห กดยังไงให้ลงวะเนี่ย
ดูเหลี่ยมดูเหลี่ยม ดูเหลี่ยมดูเหลี่ยม
ไอ้นายหมดแรงแล้วไอ้นายหมดแรงแล้ว
ตีโอ้ เอาไม่ไงแผนเนี่ย เออเฮ้ย ไอบอลมีเหลี่ยมลูกนี้ได้ไงวะเฮ้ยไม่เป็นไรไอบอลเอาผมล้มไปในในโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะ ในระยะเวลาเท่าไหร่สามนาทีครึ่งโอ้โหถือว่าดีเดี๋ยวเราดูคนต่อไปป่ะใครจะเอาผมล้มได้หรือเปล่า และใครใครชนะผมได้เดี๋ยวผมจะพาไปจัดพิเศษตอนท้ายคลิปมีเอาผมล้ม
เฮ้ย ชนะยังไง แค่ล้มไม่เฉยโอ้สบายอย่างนั้นสบายเลย
ไอ้แค่ล้มไม่เฉยนะ มา
เฮ้ย เฮ้ยมันแข็งเลย เฮ้ยมันแข็งจังวะ โอ้
ไม่ได้จับขาผู้หลัก มาหมดแรงแล้วหมดแรงแล้วไม่ได้คิดเลย ไม่ได้นี่ล้มทั้งคู่มาขึ้นมา เออยอมไหมยอมยอมนะเฮ้ย เฮ้ยแต่แบงค์โหดเพราะว่าแบงค์จะจับขาอย่างเดียวพูดถึงว่าแบงค์ใช้ได้เจอคนนี้ครับเจอพี่เอ็มใหญ่ที่สุดในทีมงานผมไม่รู้ว่าผมจะสู้แรงได้หรือเปล่า
อ่ะ ประเด็นคือกูไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้งานดีๆเนี่ยร้องพงร้องเพลงเนี่ยมึงไม่เอากูไปร้องเพลงมึงเอากูไปเจ็บตัว
แต่เอง เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่นแบบไอ้เพียวแล้วคลิปล่าสุดไอ้เพียวบ่นไง
คิดอะไรไม่ออกก็เอาพวกกูมาเตะมาต่อย
แล้วมีคนแบบมีคนเห็นใจไงก็คลิปผมมันบ้าพลังมันเกี่ยวกับนักมวยพอผมไปทำคลิปอย่างงุ้นเดี๋ยวหาว่าผมป๊อปปี้เขาอีกเลย
เออ
เฮ้ยพี่โชว์เลยโอเคไหมเดี๋ยวเวลาได้เลย
อันนี้อะไรทำแกได้ให้มึงก่อนเหรอ
ให้ลง
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอาลงคู่นะลง
เอาลงสู้เลยเหรอ
มาดิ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 
ซูโม่ซูโม่
ไอ้เหี้ย
เกียร์ไว้พลังซูโม่
ขายนายมันยืนหลังมากเลย
เกี่ยวขาไว้
เดี๋ยวนะอันนี้ ขาไอ้นายขามันทำไมมันไกลวะ มาครับผมแล้ว เหนื่อย เหนื่อยไป
โอ้หมดแล้ว ตัวไม่ดก เฮ้ยแต่เอ็มเหนื่อยนะเพราะว่าปีนตัวใหญ่ มาดิ มาดิ อะไรอะไร
มันหมุนเร็วจังวะ
โอ้ยเดือดจริงนะ เดี๋ยวไม่ยอมเดี๋ยวไม่ยอม
เออเหนื่อย
ยอมไม่ยอม ยอมไหมโอเค เฮ้ย พูดแต่เหนื่อยพูดหลายคนเหนื่อยเหนื่อยตอนนี้ครับผมกำลังจะพาบอลไปรับรางวัลพิเศษเพราะบอลมันเป็นผู้ชนะของคลิปนี้ต้องมีรางวัลผู้ชนะบ้างเดี๋ยวเขาจะบ่นกันมาโอเคอย่าป่ะเดี๋ยวไปดูว่ารางวัลมันคืออะไรบอล
ได้พี่
ตอนนี้ก็ถึงแล้วบอลบีเบลสหเคนิก
พี่พาผมมาทำอะไรเนี่ย
นวดเพราะว่าเองอ่ะออกคลิปพี่อ่ะมีทั้งโดนเตะมีทั้งต่อยปวดเมื่อยร่างกายพามานวดจัดกระดูกเคยเห็นพี่นวดไหม
อ๋อที่พี่ครอบแก้วอ่ะ
เออเคยทำไหม
ไม่เคย
บวกไปก่อนรู้สึกโคตรดี
อู้
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากลัวไหมมันน่ากลัวไหมวิหลอนนะแอบกลัวอยู่นะ
พอทำดีมีดีเดี๋ยวลองให้บอลพูดให้ฟังเลยป่ะ
ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ใส่ถุงเท้าก่อน
ทำประวัติใหม่นะคะ
ได้ครับมาบ่อยแล้วแต่ผมมาคนละสาขาแต่คนที่ยังไม่เคยมาก็ต้องใส่ประวัติก่อน ตอนนี้ก็กรอกประวัติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอย่างแรกเลยต้องไปพบคุณหมอก่อนปรึกษาอาการถ้าเกิดใครที่มีอาการแบบปวดเมื่อยหรือเจ็บกระดูกเนี่ยนะเขาต้องให้ตรวจวินิจฉัยกันเนื้อผมก็พูดยากนะนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปหาคุณหมอก่อนนะแต่ผมบอกก่อนนะร้านโคตรแบบว่าโคตรดีเลยนะแต่ก่อนที่จะขึ้นไปพบคุณหมอเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนครับเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทำไมพี่ใส่กลับด้าน
ไอ้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมันก็รู้เข้าห้องตรวจอะไรเรียบร้อยนะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอก็น่าจะรู้ว่าผมเป็นอะไรหลักๆ
เข่า
เข่าเจ็บใช่
อาการเรื้อรังครับ
ใช่ครับก็จะให้คุณหมอมาดูอีกครั้งหนึ่ง
เข่าซ้าย
เข่าซ้ายเหมือนเดิมครับคุณหมอ
เข่าซ้ายก็มาจากเราเอง
ใช่
เรารู้อยู่แล้วว่าเราเล่นกีฬา
กีฬากีฬาใช่ครับ
เราเป็นนักมวยเราเล่นบอลเคยห้ามแล้ว เคยห้ามแล้วแต่ไม่ฟัง
แต่นี่มันดีขึ้นแล้วดีขึ้น
มัน
แล้วผมอยากถามอีกอย่างหนึ่งคือที่บีเบลสหคลินิกเนี่ยมันมีไม่ใช่แค่นวดจากกระดูกอย่างเดียวมันมีอะไรบ้างครับคุณหมอ
ครับ เป็นในเรื่องของเวชกรรม
อ่าครับ
นะครับเวชกรรมก็จะเป็นเรื่องของความสวยความงาม
ฮะ
อ๋อ
อ่าอะไรเอ่ยมีร้อยไหม
ร้อยไหม
โบท็อกฟิลเลอร์นะครับดริปวิตามินนะฮะเราจะมีคุณหมอแผนปัจจุบันดูแลเรื่องนี้อยู่
อ่า
ไอ้ drip วิตามินนี่คือแบบว่าบำรุงผิวแล้วใช่ไหม
บำรุงผิว
พูดง่ายๆคืออันนี้มีทั้งนวดจากกระดูกมีทั้งแบบความเสริมสวยแบบ
ความสวยความงาม
อ่า
เต็มที่เลยเดี๋ยวผมนวดจากกระดูกเดี๋ยวผมจะไปถามเขาอีกเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวผมจะมาไอ้ drip วิตามินนะ
อ่า
ขาวขึ้นเยอะไหมโอเคไปอย่าไปทำการรักษาพวกผมวันนี้ว่า
โอเคไปครับเชิญครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับเรามาเข้าเตียงคู่เลยนะเตียงคู่เลยเพิ่งนอนครั้งแรกอยากให้คุณหมอจัดเต็มเลย
สอนเชิงเหรอ
แบบว่าเอาให้เต็มที่เลยนะคุณหมอโอเคครับ
ไหวไหมไหวไหวไหมครับ
ไปครับ มึงจะถามอยู่ว่าเจ็บหรือจะกะลี นี่แหละผลของการที่ว่าเราเจ็บแล้วเราไม่ยอมหยุดหัวใจมันรัก โอ้โห
มันเหมือนกับว่ามันมีรอยของความบาดเจ็บอยู่
ครับ
ตัวถุงน้ำเนี่ยมันอาจจะเริ่มแห้งอ่ะมันมีจังหวะที่มันดังกัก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 
ครับใช่ครับ
ตอนนี้ยังสบายอยู่ อนาคตไม่แน่ใจ
บอลมันนวดสบายอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีการบาดเจ็บเท่าไหร่ครับถ้าเกิดอาการบาดเจ็บแบบผมเนี่ยมันเขาจะกดแบบว่าให้ถึงจุดมากแล้วก็มันจะดี
อยากเห็นหน้าพี่นายแบบวิน
โอ้คุณหมอไม่ไปตรงนี้
นักมวยเสียทรง
เออ
โดนต่อยโดนแข้งมาไม่รู้กี่ร้อยทีอะไม่เป็นไร <laughs> โดนกดทีเดียวร้องมึงหมา
ร้องยังหมา
เหงื่อแตก โอ้วันนี้เจ็บเจ็บเจ็บมากแต่โล่งเลยนะแต่รู้สึกโล่งเลยเนี่ยแต่ต้องทนเจ็บอะ
เรานวดคลายกล้ามเนื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวลองปรับตัวลูกสะบ้าดูนะครับเพื่อลดภาวะติดขัดของมันนะฮะผมจะโยกเพื่อเพิ่มช่องว่างของลูกสะบ้านะ ไปผ่อนคลายครับ ที่เราได้ยินเสียงนะมันเกิดจากภาวะตัวข้อหัวเข่าหรือลูกสะบ้าครับมันมีภาวะติดนี่พอมันดังออกไปปุ๊บเนี่ยลูกสะบ้ามันจะคลอนตัวได้เยอะขึ้นนะครับอาการปวดจะลดลง
ครับ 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 ครับนวดทั้งร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับปรับกระดูกทั้งร่างกายครับตอนนี้
ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ครับยังอยู่
<laughs> อ่ะเอ็น อ่ะเอามือขึ้นมาประสานไว้ตรงนี้ครับ ผ่อนคลายนะครับ
เห็นพี่นายแล้ว <laughs> หลอนๆอยู่เหมือนกัน
ไปตามสบาย
โอ้โหโอ้โห
อย่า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 นั่นดิ
เออได้ได้ลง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 เมื่อกี้เสียว
โล่งไหมมัน
ผมทำเลยไหมผมทำเลยไหม หลอก
ได้ครับทำมาเดี๋ยว
น้องเขา น้องเขา
ดังทุกจุด แต่โล่งแล้ว ร้อนไหมพี่นาย
ไม่รอดูรอดูรอดูกลัวไหมกลัวไหมกลัวตอนครอบแก้วไหม
ดูนะ งั้นน่ากลัวอยู่นะ
รอดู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 
โบ๊ะโบ๊ะเจ็บอยู่นะกูเสียวว่ะวิน ตึงตึงทั้งหลังเลยไม่กล้าหายใจแรง
อันนี้ผมมารักษาอะไรเพิ่มครับคุณหมอ
เครื่องอัลตราซาวน์นะคะ
โอ้ครับ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นการปล่อยคลื่นความถี่
ปล่อยคลื่นอ่าครับ
ใช่เพื่อให้ความร้อนเข้าไปในกล้ามเนื้อชั้นลึกอะค่ะ
มันจะได้รักษา
ใช่จะได้คลายปวดมากขึ้น
ได้เร็วขึ้นใช่ไหมโอเคครับไปเริ่มแล้วคุณหมอ
ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ
ผมมาครั้งเดียวร้อยคน ตอนนี้ครับอัลตราซาวด์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับประมาณนั้นเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างว่ามันมีอะไรพิเศษมากกว่านี้ครับ โอ้โห
ดำ ช่วงบ่านะ
นี่คือดำปิดเลยนะเดี๋ยวต้องให้คุณหมออธิบายฟัง
ใช่ จะมีอยู่ตรงช่วงบ่านะครับดำกล้ามเนื้อช่วงนี้ค่อนข้างจะมีอาการเหมือนมันปวดเมื่อยสะสมมานานนะครับผมทำให้กล้ามเนื้อช่วงนี้มันล้าและมีอาการค้ำกว่าจุดปกติต่างๆ
อืม ใช่ครับตอนนี้ก็นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ถึงเวลาแบบว่าเรามาคิดตังค์ใหญ่ตังค์แต่ผมอยากถามก่อนว่ารีวิวสหคลินิกเนี่ยมีอะไรบ้างครับแนะนำให้ผมอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้นะคะเราก็เปิดเป็นเวชกรรมด้วยนะคะก็จะมีเรื่องของโบท็อกซ์
ครับ อ่าครับ อ่า
ร้อยไหม
อ่า
ฟิลเลอร์เติมเต็มค่ะ แล้ววิตามินผิวบำรุงร่างกายด้วยค่ะ
มีหลายอย่างมากนี่ครับเนี่ยคือมีให้ดูเลยนะ
โบท็อกซ์ใช่เลือกได้เลยว่าเราแบบมีปัญหาผิวหน้าตรงไหน
นี่เลย มาฉีดโบท็อกฉีดอะไรก็ได้ร้อยไหมได้ด้วย
ได้เลยได้ด้วยค่ะ
ที่ผมแบบว่าสนใจมากตอนนี้ฉีดวิตเอ
วิตามินผิวใช่ไหมคะ
อ่ามันมันช่วยอะไรเรื่องอะไรบ้าง
ก็คือตอนนี้ค่ะมลภาวะ ภายนอกคือมีฝุ่นเยอะเนาะเราก็จะบำรุงร่างกายโดยการเติมวิตามินผิวเพราะว่าการกินอาจจะยังไม่เพียงพอเราก็เลยฉีดเข้าไปเลยบำรุงร่างกายต้านหวัดต้านโควิดได้ด้วยวิตามินซี
อ่าครับ อ่าครับ อย่าง สร้างความคุ้มคุ้มกันให้เราได้ด้วยอ่า
ใช่ใช่ ช่วยในเรื่องผิวใสคูณสองไปด้วยด้วย
ผิวใสด้วยผิวแบบว่าดูชุ่มชื่นแบบมีราศีกว่านี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เอาละ
เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาฉีดดีกว่าอยากลองมันเหมือนการให้น้ำเกลือไหม
ได้ คล้ายๆวิธีการฉีดวิธีการฉีดคล้ายๆแต่ว่าปริมาณยานั้นก็คือเราจะใส่ยาไปด้วยบำรุง
ไม่วิธีวิธีฉีดอ่า อ๋อ เดี๋ยวถามบอลเป็นไงบ้างนวดดีนะคอไหมกึกกักกึกกักเลยนะไอการนวดเนี่ยผมรู้แล้วมีนวดอะไรการฉีดผิวฉีดหน้าฉีดอะไรอย่างว่าถ้าเกิดเมียผมใจดีกับผมได้อย่าผมพาเมียมาด้วยดีกว่ามาร้อยไหมมาร้อยอะไรก็ขอขอบคุณมากครับผมโอเคก็ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
<laughs> นิ่งนั่งฟินเลย ค่ะ ตอนนี้ค่ะจะเป็นทางเพจ Facebook นะคะชื่อว่า
อ่าครับ
B Bell Clinic นะคะ
อันนี้ผมขึ้นให้เลยแล้วก็เดี๋ยวมีรายละเอียดใต้คลิปให้หรือถ้าเกิดใครที่อยู่ใกล้ๆตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาปิ่นเกล้า
ซอยแซมมี่ค่ะ
ซอยแซมมี่ใช่ไหมก็สามารถเข้ามาคุยกับคุณหมอได้
ได้เลยค่ะ
โอเคครับถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ก็สามารถเข้ามาหรือมีกี่สาขา
ที่ปิ่นเกล้าจะเป็น B Bell สหคลินิกนะคะ
อ่าครับ
และที่บางนาจะเป็นลาซานคลินิกสหคลินิกเช่นกันค่ะแล้วก็เชียงใหม่ใช่
อ่าครับแล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งมีเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
เชียงใหม่นี่มีมีเหมือนกันหมดที่นี่ใช่ไหม
เชียงใหม่จะเป็นแพทย์แผนไทยอย่างเดียวค่ะ
อ่าโอเคครับก็ถ้าเกิดใครใกล้ที่ไหนก็สามารถลองเข้าไปเช็คได้ครับโอเคครับผมขอบคุณมากๆครับโอเค
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้า
ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์กับช่องพวกเราด้วยครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย